สวัสดีครับในหัวทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการคนขี้เล่าอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ เราก็มาต่อกันในเรื่องพรานเฒ่าปราบผีป่าเร่ร่อนในตอนที่สอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็รับฟังกันได้เลยครับ อากาศยามเช้าที่บ้านผมช่างสดชื่นดีจริงๆ ผมยืดออกสูดอากาศที่แสนบริสุทธิ์เข้าไปอย่างเต็มปอด นานแค่ไหนกันนะ ที่ผมใช้ชีวิตอยู่แต่ในเมือง เมืองที่ใครๆก็อยากเข้าไปสัมผัส แต่ถ้าหากผมเลือกได้ ผมอยากมาอยู่แบบนี้มากกว่า แต่ด้วยหน้าที่การงานกับภาระ ที่ผมต้องแบกรับ ผมจึงไม่อาจอยู่ที่นี่ได้ กลับไปทำงานเที่ยวนี้ผมว่าจะหาเวลากลับมาบ้านให้บ่อยกว่าเดิม บั้นปลายชีวิตผมเอง ผมก็อยากกลับมาใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ปลูกผักทำไร่ทำสวน น่าจะดีกว่าชีวิตในเมืองที่แสนจะวุ่นวาย หมอกบางๆในยามเช้า อากาศเย็นสบายๆ ไม่ถึงกับหนาวนัก ผมเดินเรื่อยๆไปตามทาง บ้านผมยังคงเป็นพื้นที่ห่างไกลความเจริญ ถนนหนทางยังเป็นถนนลูกรังเป็นดินแดง ยังไม่มีถนนลาดยางตัดผ่าน ชาวบ้านยังคงยึดอาชีพพราน ทำไร่ทำนาเข้าป่าหาสมุนไพร เลี้ยงชีพใช้ชีวิตกันแบบสบายๆ ชาวบ้านที่นี่มีน้ำใจไมตรี ต่างก็ช่วยเหลือเกื้อกูลเสมือนพี่น้องท้องเดียวกัน ผมอดอมยิ้มไม่ได้ ที่ผมได้เห็นน้ำใจที่มีต่อกันและกันของคนที่นี่ เอ้า มาตั้งแต่เมื่อไรหายไปนานจำไม่ได้เลยนะพี่หนุ่ม เสียงตะโกนทักทายดังมาจากบ้านหลังหนึ่ง นั่นก็คือแก้วนั่นเอง เธอเป็นน้องสาวของเพื่อนผม สมัยเรียนประถม ไอ้ไผ่เป็นเพื่อนร่วมห้องกับผม แก้วเป็นเด็กน่ารัก ดวงตากลมโต ผิวสีน้ำผึ้ง ตัวเล็กบางไว้ผมมา ผมเคยแอบชอบเธอ มามาคิดถึงคิดถึง แวะก่อนพี่หนุ่ม มาคุยกันให้หายคิดถึงก่อน แก้วกวักมือเรียกให้ผมแวะบ้านเธอก่อน นั่งก่อนพี่หนุ่ม มากี่วันแล้วนี่ หายหน้าหายตาไปนานเลยนะ ดูหล่อขึ้นเป็นหนุ่มกรุงเทพเยอะเลย ผมนั่งลงตรงแคร่ต้นไม้ใต้ถุนบ้าน ที่มีสำรับกับข้าววางอยู่ ข้าวเหนียวร้อนๆในกระติบใบเล็ก ไข่เจียว น้ำพริก ผัก หมูแดดเดียว และน้ำตกหมูกึ่งสุกกึ่งดิบ ทำเอาน้ำลายผมสอ ผมรู้สึกหิวข้าวขึ้นมาอย่างทันที แค่คิดท้องผมก็ร้องเสียงดังโครกคราก แก้วหัวเราะลั่น เธอส่งกระติบข้าวเหนียวให้ผม บอกให้ผมกินข้าวเช้าด้วยกันซะก่อน ผมยกมือไหว้ป้าบัวแม่ของแก้ว ไม่ได้เจอแกนาน ป้าบัวดูแก่ลงไปมาก แต่ก็ยังดูแข็งแรง แกยังจำผมได้ เพราะผมมาที่นี่บ่อย และแก้วก็ยังคงดูน่ารักสดใสเหมือนเดิม ผมอยากรู้จังว่าเธอมีครอบครัวแล้วหรือยัง ถ้ายังผมก็อยากจะจีบแก้ว ผมเองก็ยังโสดอยู่ ผมมองหาไอ้ไผ่ เราสนิทมากกันตอนเด็กๆ ซึ่งผมก็อ้างว่ามาหาไอ้ไผ่ มันก็เพราะว่าผมอยากเจอแก้ว มันไปไหนกันนะ ผมมองหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ หลังจากนั้นแก้วก็บอกว่ากินข้าวให้อิ่มก่อน แล้วเธอจะบอกว่าไอ้ไผ่ไปไหน ดูแก้วกับป้าบัวเงียบๆไปไม่ค่อยพูดถึงไอ้ไผ่ ผมนั่งกินข้าวเงียบๆอึดอัดพิกลกับบรรยากาศแบบนี้ พี่ไผ่หายไปสองปีแล้วล่ะ แกเข้าป่าไปขุดหัวกะโหลก ตามที่ลุงแหยมเคยเล่าให้ฟัง แล้วเอามาทำอะไรแก้วก็ไม่รู้หรอก ใครห้ามก็ไม่ฟัง แก้วสงสารแม่ อยู่ๆพี่ไผ่ก็ไปเล่นคุณไสย เล่นของเล่นคาถาอาคม และแก้วก็ไม่รู้จะทำยังไง หมกมุ่นแต่กับการทำของขลังเหมือนคนบ้าไปทุกทีพี่หนุ่ม ตามแก้วมา แก้วเดินนำผมไปที่ห้องเล็กๆด้านข้างของตัวบ้าน ซึ่งเป็นห้องที่ไผ่สร้างไว้สำหรับทำพิธีกรรมต่างๆ ผมแทบที่จะไม่อยากเชื่อสายตาว่า คนที่ดูหยิ่มๆไม่ค่อยพูดแบบไอ้ไผ่ มันจะหมกมุ่นสนใจกับเรื่องคุณไสยเช่นนี้ ภายในห้องดูอบอ้าว กลิ่นเหม็นอับโชยเข้าจมูก จนผมแทบสำลัก แก้วไอจนตัวโยน ห้องนี้ไม่มีหน้าต่างสักบาน ถ้าหากไม่เปิดประตูก็ไม่มีแสงเล็ดลอดเข้ามาได้เลย หัวกะโหลกตั้งอยู่เรียงรายดูน่ากลัว มันหลอนจนผมรู้สึกขนลุก หัวกะโหลกพวกนั้นเหมือนกำลังจ้องมองผมอยู่ พอมันไปมองแก้ว เธอขยับไปยืนตรงหน้าประตู คงทนกับกลิ่นเหม็นในห้องนี้ไม่ไหว ผมเองก็ยังทนแทบไม่ได้เหมือนกัน แต่ด้วยความอยากรู้ว่าไอ้ไผ่ทำไมถึงได้เปลี่ยนไปมากขนาดนี้ ผมไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ผมเห็นในห้องนั้นคืออะไร แต่ที่ผมสัมผัสได้ มันคงไม่ใช่ของดีอย่างแน่นอน ผมไม่กล้าแม้แต่จะคิดแตะต้อง สิ่งของที่ชวนขนหัวลุกเหล่านี้เลยแม้แต่น้อย ป้าบัวเดินมานั่งระหว่างกลางผมกับแก้ว หน้าตาแกดูเศร้าหมอง คงจะคิดถึงลูกชายคนเดียว ที่อยู่ๆก็หายไป ป้าบัวจ้องหน้าผมเขม็งทำเอาผมนั่งไม่ติด พวกมันเอาไผ่ไปจากป่า มันเอาลูกชายป่าไป ไอ้ผีป่าพวกนั้นมันตามไอ้ไผ่มาถึงบ้าน เป็นเพราะไอ้แย้มคนเดียว ไอ้ไผ่ถึงได้เป็นแบบนี้ ป้าบัวพูดจบก็ร้องไห้ออกมา แก้วปลอบใจแม่แล้วก็ขอตัวพาแม่ขึ้นบ้านเพื่อไปพักผ่อน หลังจากนั้นแก้วก็หันมายิ้มให้ผม แต่รอยยิ้มของแก้วไม่สดใสเหมือนที่ผมเคยเห็นมาก่อนหน้านั้น มันเป็นรอยยิ้มที่ดูหม่นหมองเหลือเกิน ไว้คุยกันใหม่นะพี่ ถ้าหากพี่ไม่รีบกลับซะก่อน แก้วหันมาบอกผม แล้วพาป้าบัวไปพักผ่อน ผมเดินกลับไปที่บ้านแดดก็เริ่มร้อน ไอ้หนุ่มไปไหนมาข้ามานั่งรอตั้งแต่เช้า ลุงดินทักถามผมตั้งแต่ยังเห็นไกลๆจะไปเยี่ยมไอ้แย้มด้วยกันไหมล่ะ เห็นลูกสาวมันบอกว่าอาการมันดีขึ้นจะไปก็รีบไปไปกับรถข้าเถอะทางมันไม่ค่อยดี รถใหม่ๆของเอ็งเจอทางแบบนี้ช่วงล่างจะพังเอา บ้านไอ้แย้มมันอยู่ตีนเขาโน่นไกลโขอยู่นะ ขับเร็วไม่ค่อยได้ทางไม่ดีจะได้รีบกลับกันก่อนค่ำข้าว่าจะมาตั้งวงเล่าต่อ ทางไปบ้านลุงแยม ไม่น่าเรียกว่าทางเลยครับรถกระบะตอนเดียวเก่าๆของลุงดินกระโดดกระเด้งไม่มีความนุ่มนวลเอาเสียเลย ผมจุกไปหลายรอบด้วยแรงกระแทก ผมไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าคนท้องเจอทางแบบนี้ จะคลอดก่อนถึงโรงพยาบาลหรือเปล่า แต่ว่ายังดีที่สองข้างทาง ยังมีต้นไม้ใบหญ้าท้องไร่ท้องนา ให้ชื่นชมความสดชื่นเขียวขจีไปตลอดทาง บ้านลุงแยมอยู่ตีนเขา มีเพียงไม่กี่หลังเป็นเครือญาติกันทั้งนั้น ผมเลยมองขึ้นไปบนหลังบ้านลุงแยม นึกถึงเรื่องราวที่ลุงดินเล่าให้ฟังเมื่อคืน มันจะใช่ป่าบนลูกเขานี่หรือเปล่านะ และถ้าใช่บนนั้นจะมีสักกี่ศพกัน จะเฮี้ยนขนาดไหน ให้ผมขึ้นไปก็คงไม่กล้าขึ้นไปอย่างแน่นอน ลุงดินกวักมือเรียกผมให้เดินตามเข้าไป ผมไม่ลืมที่จะหยิบของฝากที่วางไว้หลังรถติดมือไปให้ลุงแยมด้วย มันก็เป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งที่บ้านผมขายนั่นเลยครับ มาฝากเป็นน้ำใจให้คนป่วย ให้มีกำลังใจมากขึ้น บ้านต่างจังหวัดส่วนใหญ่จะสร้างบ้านแบบบ้านไม้สองชั้น มีใต้ถุนสูงเกือบทุกหลัง ลุงแยมโบกมือทักทายลุงดิน แกมองมาที่ผมด้วยความสงสัย ผมยกมือไหว้ลุงแยม บอกชื่อว่าผมเป็นลูกใคร ลุงแยมพยักหน้าแล้วแกก็พูดด้วยน้ำเสียงเบาๆว่าแกจำได้แล้ว แล้วแกก็ยกมือมาตบหัวผมเบาๆผมมองชายชราตรงหน้าผมที่เปลี่ยนแปลงไปมาก ลุงแยมดูดีใจ ที่มีคนแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนแก แกคงจะเหงาน่าดู ผมคิดว่าแกคงจะดูแย่กว่านี้ซะอีก แต่เท่าที่เห็นแกก็ดูดีขึ้นมาก คงเพราะครอบครัวดูแลแกดี และได้รับการรักษาเอาใจใส่ที่ดี ทำกายภาพควบคู่ไปด้วย ผมเห็นแกพอเดินได้บ้างแล้วแต่ก็ยังใช้เครื่องมือช่วยพยุงตัวอยู่ พวกเรานั่งคุยกันสักพักใหญ่ ลุงแหยมแกก็ยังคุยได้ แต่ก็ยังคงพักหอบเป็นระยะระยะ ผมมองตามแขนขาแกมีรอยเต็มไปหมด รอยนั้นเหมือนรอยเล็บข่วนแต่มันไม่น่าจะใช่เล็บคน บางรอยเป็นบาดแผลขนาดใหญ่ดูน่ากลัว สงสัยอะไรวะไอ้หนุ่ม ไว้ข้าแข็งแรงกว่านี้จะเล่าให้เอ็งฟังให้หายสงสัยทุกเรื่อง เอ็งมันเด็กขี้สงสัยช่างซักช่างถาม รีบกลับไปเดี๋ยวค่ำมันจะเดินทางลำบาก ผมกับลุงดินกล่าวลาลุงแยม ก่อนกลับลุงแยมแกหยิบของชิ้นหนึ่งส่งให้ผม ผมรับมาเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อ แกบอกว่าเอาไว้ป้องกันตัว ป้องกันภูตผีปีศาจ และสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ไม่ให้เข้ามาทำอันตราย แกบอกให้ผมสวดมนต์ก่อนนอนแผ่เมตตาให้ของชิ้นนี้ด้วย ผมรับคำแบบงงๆแต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไร ระหว่างเดินทางกลับ ลุงดินก็ชวนผมคุยตลอดทาง แต่ผมเองกลับรู้สึกแปลกๆตั้งแต่รับของชิ้นนั้นมา ร่างกายผมเหมือนหนักๆปวดหัวหนาวๆร้อนๆอย่างบอกไม่ถูก ผมได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างในสิ่งที่ลุงดินพูด ตอบบ้างเงียบบ้าง จนลุงดินดูจะเริ่มหงุดหงิดกับอาการของผม แกก็เลยไม่คุยกับผมจนถึงบ้าน ก่อนกลับแกบอกว่าค่ำๆถ้าเองสบายดี ข้าจะมาคุยด้วย ทิดบุญมันเพิ่งมาจากฝั่งเขมร ถ้าเองอยากจะฟังเรื่องเล่าลี้ลับภายในป่า เดี๋ยวข้าจะชวนทิดบุญมา มันเข้าป่าไปกับไอ้แย้มบ่อยๆมันไม่กลัวผีเหมือนข้า มันคงมีเรื่องเล่าให้เองฟังหลายเรื่องอยู่ ร่างกายผมผิดปกติจริงๆตัวก็ไม่ร้อนแต่ทำไมหนักหัว ผมเลยอาบน้ำให้สบายตัว หลังจากที่อาบน้ำเสร็จผมก็เอนหลัง กะว่าจะพักสายตาสักหน่อย แต่ผมดันเผลอหลับไปจริงๆ ผมหลับไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้ครับ รู้สึกตัวอีกที ตอนนั้นก็ได้ยินเสียงแม่เรียก และแม่ก็มาเขย่าตัวผมจนผมตื่น หนุ่มเป็นอะไรลูกตะโกนเสียงดังลั่นบ้านแม่ตกใจหมด เรียกตั้งนานก็ไม่ยอมตื่นเขย่าแรงขนาดนี้กว่าจะตื่นแม่ใจหายใจคว่ำหมด ใครเขาไปนอนตอนโพล้เพล้กันไปไปล้างหน้าล้างตาลุกมากินข้าวลูก ผมยังรู้สึกงงๆพยายามทบทวนว่าฝันผมคืออะไร ผมหยิบของที่ลุงแยมให้มา มันคืออะไรกัน มีอักขระเขียนไว้บนแผ่น คล้ายกับกระดูกชิ้นไม่ใหญ่มากนัก แค่มือผมกำก็มิดแล้ว หรือว่ามันเป็นกระดูกหน้าผากของผีตายโหงที่ตายในป่า ใช่แน่ๆผมฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่ง มายืนชี้หน้าผม ทวงของผม บอกว่าผมเอาของของเขามา ในฝันผมก็บอกไปว่าผมไม่รู้จัก ผมจะเอามาได้อย่างไร ดูท่าทางชายผู้นั้นจะโกรธเป็นอย่างมาก หรือว่าจะเป็นกระดูกหน้าผาก ของหนึ่งในศพที่ฝังอยู่ในป่าบนเขาหลังบ้านลุงแยม คืนนี้ผมจะเอาลงไปให้ทิดบุญดู แกน่าจะมีคำตอบให้ผมหายสงสัยได้บ้าง ซึ่งผมเองก็ยังไม่แน่ใจเลยว่า ผมเองกล้าจะเก็บของชิ้นนี้ไว้หรือเปล่า ดูดูแล้วมันเริ่มจะน่ากลัวแล้วสิ ซึ่งนี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอนพรานเฒ่าปราบผีป่าเร่ร่อนในตอนที่สอง นายหัวมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องคนขี้เล่า สำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ